เฮ็ดหยังกินบ่ครัว
ต้มปลากับลาบปลาพี่น้อง
ปลาหยัง
ปลาอีไทยได้คมๆเลย
ขมอำลำนี่
ตัวปลา
เอ้ย อันนี้ปลาอันที่เฮาเอาเนื้อมันออกแล้ว เพื่อที่จะเอาไปลาบเนาะ เอา
ฟังเสียงสดเลย เอา มักพริกลงไปพี่น้อง มักเผ็ดหลายใส่หลาย ข้าวคั่ว น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง
บ่จักหน่อย
หลายเติบบ่
มันจะแซ่บแต่นัว
ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย คนคน โคเล่โคเล่เพิ่นว่า บักนาวมันนะ ซิมเบิ่งก่อน ใส่ผัก แซ่บ
ตักใส่ถาดต้มเลย
แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกินบ่
สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับเฮาสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ก้อยปลากับต้มปลานาคือเก่าพี่น้อง ไปใส่มา
ปลาอีไทยพี่น้อง
ปลาอีไทยจ้ะ น้ำขึ้น ฝนตก
สดฮ้อนๆ มีแฮงยาวๆ
อันนี้ อูขี้ปลาเด้อนี่พี่น้องค่ะ นี่ ได้ส่ำนี้ละ ได้เอามาใส่ข้างๆ จ้ำเป็นแจ่ว
แนวกินบ้านเฮาเนี่ยสุดยอดแล้วพี่น้อง
ครับ
เป็นยังไง
มัก
ผู้หนึ่งมักฮ้อนๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ เป่าแล้วแซ่บ
เพื่อหยังก็บ่รู้ แอ๋วก็บ่เข้าใจ ฮ้อนแล้วบ่ได้ว่าสิซดเลยนะ ก็เห็นเป่าคือเก่าเพื่ออีหยัง
มันบ่ได้เป่าอะ
ต้องกินแบบบ่เป่าเลย
เริ่มฮ้อนๆ ลวกลิ้นเนาะ นั่นนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งเอาสิซดเด้อพี่น้อง อืม แซ่บบ่
แซ่บ
ขมดีพอดีเนาะ
ใส่ขี้ปลา
ตัวปลามันจะเป็นขมๆอำลำพอดี ขี้ปลามันจังหน่อย โอ้ใส่ ใบบักกูดหอมอีหยังก็ ผักชีหน่อย
คือเก่าเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขาวอยากสวยอยากใส อยากหน้าขาวกระจ่างใสพี่น้องที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เบิดเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่มีปัญหาทักมาสอบถามได้ทั้ง อันเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวทั้ง YouTube ก็คลิกลิงก์ได้เด้อ พี่น้อง ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เบิด
ผู้ชายก็ใส่ให้ได้เห็นผลคือกันจ้ะ ผิวหน้า มันสิว่าอันผู้ชายหน้าแห้งกร้านก็บ่แม่นเด้อค่ะสภาพผิว ได้ทุกสภาพผิวจ้ะ แซ่บ ลวกยังไส้
ครีมทุกตัวก็บ่ได้ถืกทุกสภาพผิวพี่น้องแต่ว่า ตั้งแต่ขายมาคนถืกหลายกว่าบ่ถืกพี่น้องเปอร์เซ็นต์ เบิ่งจาก
90% ใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำ เนื้อมันอ่อนดี
ใช้ดีบอกต่อ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คมลำๆมันบ่ บ่ต้องเป่าก็ได้มัน พอดีเลย กินข้าวสวยนำกันเด้อ
เฮ็ดแต่เช้าๆ ข้าจะฟักอยู่ เฮ็ดยากจังหน่อยแฮ่งแซ่บ หลายขั้นตอน
ปลาเนื้อมันบ่หลายเนาะต้องแล่หลายตัวพี่น้อง
ช่วงนี้น้ำกำลังมาปลากำลังหลาย
ปลากำลังม่วนน้ำ ใส่ลอบใส่ไส้ตรงแยงก็พอได้กินเนาะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา
ชดแต่น้ำแซ่บน้ำ
สงสัยใส่ผงนัวหลาย
ฮ้อนๆแซ่บอยู่ ออกเปรี้ยวๆ
เดี๋ยว
ขมๆ
ว่าอะไรนะ ขมๆ ถ้าผู้เฒ่านี่ต้มแบบบ่เอาขี้ออกมัน บ่เอาไส้มันออก จั่งขมคัก ผู้เพิ่นมักขมๆเนาะพี่น้องมันสิออกหวานๆขมหวาน บ่แม่นว่าขมจนกินบ่ได้นะ นั่งผิดหม้องบ่
เป็นหยัง
มันเป็นหลุม
มันแม่นว่าเตี้ยบ่เนาะ
เว้าบาปกัน เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไฟดับเด้อพี่น้อง ในเรือน
เพิ่นเฮ็ดไฟหมู่บ้าน ร้อน
ปลาก็บ่ค่อยมีเนื้อปานใดพี่น้อง เนื้อมันอยู่นี่เบิด ต้มซดน้ำ คือกันกับกินอันนี้เด้ติข้าวมันไก่ต้องมีน้ำซุปนำ
หัวน้อยๆกับมัน แผนกมักๆหัว ต้มปลาแล้วกินแต่หัว
ซดเอากันบ่คัก
กินเก่งแท้มันอยู่ทางข่อยเอ้า เป็นไงฝีมือข่อยแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เป็นได้บัดนี้
ยำมิ้น
น้องน่าสิเสียวฟันนำอ่ะ <laughs> กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บ โอ้ย พี่น้องก็สิหัวควันอยู่เนาะ แซ่บหลายจนยำหินมา
ขายเองอย่างเนาะ
เนาะธรรมชาติดีพี่น้องว่า
ลำบากจะเพลงอย่างเพลง
รถเลาะขายของเด้อพี่น้อง ฟังเสียงรถอันเลาะขายของน้ำหมู่บ้านไปสิขึ้นฮอดบ้านเด้อเนาะ พี่น้องที่อัน เบิ่งอยู่ ไกลบ้านนะเนาะ เพราะว่าจะเป็นต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัด นำกรุงเทพกรุงไทยฮะ
แล้วมันคือลิขสิทธิ์
เอาพี่น้องสิได้ลาได้บัดนี้เพลงมันดังโดนโพดสิถึกลิขสิทธิ์
นี่แหละค่ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะมื้อนี้อุปสรรคหลายนะคะ <laughs> เพิ่นมาเปิดเพลงยังอยู่หน้าบ้านหมู่อ่ะสำหรับมื้อนี้เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ